ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการส่งภาพจากมือถือออกจอของรถยนต์แบบไร้สายกัน วันนี้ที่จะสาธิตนะครับ รถที่นำมาสาธิตเป็นรถ Isuzu นะ X Series รุ่นล่าสุดนะครับ 2022 ตัวนี้เป็น Isuzu นะครับ ซึ่ง Isuzu จอจะมีอยู่ 2 แบบนะ ก็คือจอลักษณะแบบทั่วไปแบบนี้แล้วก็จอแบบ Android นะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นของรุ่นกระบะแคปนะครับ ไม่ใช่จอ Android นะ ซึ่งในจอของรุ่นนี้นะครับ เราสามารถส่งภาพออกไร้สายได้นะครับ โดยการกดไปที่ตั้งค่านะครับของตัวจอ ซึ่งจอเนี่ยเป็นระบบสัมผัสนะ เราสามารถสัมผัสจอได้เลยนะครับ เหมือนกับจอมือถือเลย ก็เลือกทีละโหมดนะครับ ลองดูเนี่ย ถ้าจะมีโหมดเสียงโหมดภาพนะครับ เราสามารถทำการปรับแต่งได้ในนี้ แต่ตัวที่เราจะเปิดใช้งานคือตัวโหมด Wi-Fi นะครับ มันจะมี My Cat อยู่นะครับเนี่ย My Cat ก็คือเป็นการแชทหน้าจอนั่นเอง ให้เราติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ ติ๊กเลือกการแชทเนี่ยนะครับ My Cat เนี่ย จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นบอกว่ากำลังประมวลผลการเชื่อมต่อนะครับ รอการเชื่อมต่อนั่นเอง ทีนี้เรามาดูนะครับ มือถือที่เราจะใช้เป็นมือถือ Oppo นะ Oppo A9 2020 นะครับ มือถือรุ่นอื่นสามารถทำได้หมดนะครับ เพราะว่ามือถือในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถส่งภาพออกทีวีแบบไร้สายได้ ไม่ว่าจะเป็นทีวีพวกสมาร์ททีวีหรือเป็นจอของรถยนต์แบบนี้ทำได้หมดนะครับ ถ้ามีตัวรับสัญญาณแบบไร้สายนะ ทีนี้เรามาดูวิธีการครับทำยังไง ก็ขั้นแรกเลยเลื่อนหน้าจอลงเราจะเห็นเมนูควบคุมแบบเนี้ยนะ ให้เลื่อนไปที่คำว่าการแชทหน้าจอนะครับ การแชทหน้าจอหรือบางรุ่นอาจจะเขียนว่าส่งภาพหน้าจอก็ได้นะครับ หรืออาจจะบางเครื่องอาจจะเขียนคำว่า Mirror พวกเนี้ยนะ พอเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะทำการค้นหาเจอสัญญาณของตัวที่เรากดส่งไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมของรถยนต์อะที่เรากดส่งตอนแรกเห็นไหมครับ พอมันเจอปุ๊บเรากดเชื่อมต่อนะครับ เราก็กดตกลงเพื่อยอมรับแต่หลักการคือเราต้องกดส่งที่รถยนต์ก่อนนะครับ ถึงจะไปค้นหาในมือถือได้ มันจะไม่เหมือนกับทีวีนะ ทีวีสมาร์ททีวีเนี่ยมันจะปล่อยสัญญาณออกมาตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่ของรถยนต์เราต้องไปกดส่งกดเชื่อมต่อนะครับ กดส่งสัญญาณก่อน จากนั้นพอเรากดเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับ ภาพมือถือเราก็ออกทีวีได้เลยนะครับ ถ้าเราเปิดพวกคลิป YouTube เนี่ย สมมติว่าเราเข้าช่อง YouTube เนาะเนี่ย ตอนนี้ผมเข้าช่องสอนonline ของผมเองนะครับ ตอนเราเปิดภาพในแนวตั้งนี่ภาพก็จะอยู่ในแนวตั้งเล็กนะครับ แต่ถ้าเราเปิดเต็มจอหรือเอียงมือถือเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ภาพจะขยายเองอัตโนมัติเลยนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในแนวตั้งนะ เดี๋ยวผมจะลองหมุนหน้าจอให้ดูเนี่ยครับ ตอนนี้หมุนหน้าจอเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูอ้าวมือถือหล่นแป๊บหนึ่งนะครับ มันตั้งไม่อยู่ เดี๋ยวเราดูที่จอไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ จอในรถยนต์จะเห็นว่าตอนนี้มันอยู่ในแนวนอนเลยไหมเต็มจอเลย อันนี้ก็คือลักษณะการเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้หลังจากเราเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เราอยากปิดการส่งภาพออกจอแบบนี้เราจะทำยังไง ก็ไปที่การตั้งค่าของตัวเครื่องเลยครับ ตัวเครื่องของตัวจอรับสัญญาณนะครับ ของรถยนต์นะครับ ก็กดเข้าที่ตั้งค่าเลย พอเข้าตั้งค่าเสร็จนะครับ ก็ไปเลือกโหมด Wi-Fi จุดที่เรากดเชื่อมต่อที่ส่งสัญญาณนั่นแหละครับ เราก็ทำการกดปิดนะ มันจะมีให้กดปิดอยู่ จากนั้นมันก็จะทำการตัดสัญญาณออก ก็ไม่ยากเนาะสำหรับการส่งภาพจากมือถือออกตัวจอของรถยนต์แบบไร้สายกันนะครับ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ